สวัสดีค่ะ วันนี้นะจ๊ะครอบครัวของเราเนี่ยก็จะอยู่พร้อมพร้อมตากันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำคัพเค้กกินกันค่ะทุกคนอร่อยมากเลยค่ะ หนูชอบกินมากเลยค่ะ มันอร่อยจริงๆนะคะทุกคน วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ ใช้ไปตัดต่อวิดีโอ ให้แม่บ้านเขาเนี่ยมาเก็บพวกนี้เอาไว้ด้วยล่ะ นี่แม่บ้าน เรียนตั้งนานไม่ได้ยินหรือไง ให้เข้ามาเก็บพวกนี้ไง แกรู้ปะว่าอันนี้เนี่ย ฉันทำคอนเทนต์เนี่ยเหล็กฉันพังหมดเลยเนี่ยฉันจะไปทำเหล็กเดี๋ยวนี้ เก็บให้มันสะอาดนะ ถ้าไม่สะอาดแล้วก็แกโดนแน่ นี่แหละทุกคนเห็นหรือยัง นี่ก็คือครอบครัวที่คนอยากจะได้ ครอบครัวฉันเป็นยูทูบเบอร์ มีผู้ติดตามมากกว่า1 ล้านคน ครอบครัวเราจะมีความสุขก็ต่อเมื่ออยู่ต่อหน้ากล้องเท่านั้นเลยทุกคน แล้วฉันก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาชื่อเนย ที่บ้านของเขาเนี่ยนิสัยดีมากเลย ฉันเคยไปเที่ยวบ้านเขามาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วเราเนี่ยก็ไปโรงเรียนด้วยกันทุกครั้งเลย บางทีฉันมาสายเขาก็รอฉันนะคะทุกคน แล้วเนยเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบนิสัยดีมาก เราก็จะชอบมานั่งรอโรงเรียนด้วยกันตลอด เราก็จะชอบนั่งติวกันตลอดเลยนะคะทุกคนตอนที่เราไปโรงเรียนเนี่ย หลังจากที่เราเลิกเรียนแล้วเนี่ย วันนี้เราก็จะมาที่บ้านของเนยเขา บ้านเขาเนี่ยมีน้องเหมียวสองตัวด้วยนะ สิ่งหนึ่งที่ฉันชอบไปที่บ้านของเนยเขามากก็คือเขาจะมีน้องเหมียวสองตัว แต่ว่าฉันก็ไม่เคยเห็นพ่อของเนยเลย บางครั้งฉันก็เคยถามเนยนะ แต่เนยเขาไม่ตอบอะครอบครัวเขาเนี่ยก็จะมีแต่แม่ แล้วก็มีแต่เขาอะไม่มีพ่อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ฉันมาถึงบ้านฉันก็เลยถามคุณพี่แม่บ้านว่าคุณพ่อกับคุณแม่เขาไปไหนกันแล้ว อ๋อ พ่อกับแม่ของคุณหนูเนี่ยเขาไปปาร์ตี้คนรวยกันแล้วจ้า คุณหนูเนี่ยไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงมากินข้าวได้เลยนะคะ ตอนที่ฉันลงมาเนี่ยฉันก็เห็นพ่อกับแม่ของฉันกำลังทะเลาะกันอยู่ เพราะแม่ของฉันรู้ว่าพ่อเนี่ยเขาแอบไปมีเมียน้อยอยู่ข้างนอก ฉันไม่ได้อยากจะมีชีวิตแบบนี้ ฉันก็ขึ้นไปร้องไห้คนเดียวอยู่ที่ห้อง วันต่อมาก็คือวันเสาร์ฉันไปที่บ้านของเนยเขาเนี่ย เนยกับแม่ของเขาเนี่ยกำลังเด็ดดอกไม้กันอยู่ ฉันก็อยากจะมี feel แบบนั้นกับแม่ฉันบ้างนะ แต่มันก็คงเป็นแค่ความคิด มันคงเป็นไปไม่ได้ เนยแม่กับเธอกำลังเด็ดดอกไม้กันอยู่หรอ ฉันขอดูดอกไม้เธอหน่อยได้ไหมอะไปแล้วเข้าไปที่บ้านไปกินแซนด์วิชกันก่อน เนี่ยแม่ฉันทำเองกับมือเลยนะ ลองกินไหมว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า แหมทำไมไม่กินสักทีล่ะจ๊ะคุณหนูไฮโซ ลองกินว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า มันถูกปากเธอไหมเนยแม่ทำยังไงเนี่ย ฉันไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยนะ อร่อยมาก ฉันก็อยากจะให้แม่ของเธอเนี่ยทำแบบนี้ฉันกินทุกวันนี่แหละ อร่อยจริงเลยนะ มันอร่อยมากเลย อร่อยจริงๆทำไมเธอกับแม่ไปทำขายล่ะ มันอร่อยขนาดนี้โห แกตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเนี่ย เนี่ยแม่ฉันทำให้ฉันกินทุกวันเลยนะ จนจะเบื่อแล้วเนี่ย ถ้าเธออยากกินนะ เธอก็มาที่บ้านเราทุกวันดิ เดี๋ยวเราจะให้แม่เราเนี่ยทำให้เธอกินทุกวันเลย หลังจากที่เรากินแซนด์วิชที่บ้านของเนยเขาเสร็จเนี่ย เราก็มาเล่นน้องเหมียวเขาต่อ ฉันก็เคยขอแม่ของฉันนะ ให้ฉันเนี่ยเลี้ยงน้องเหมียว แต่แม่ฉันเนี่ยเขาไม่ยอม หลังจากที่ฉันเล่นกับเนยเขาเสร็จเนี่ย ฉันก็กลับบ้านไป แล้วฉันก็เห็นแม่ของฉันเนี่ยยืนอยู่ แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรนะ แล้วฉันเนี่ยก็เดินผ่านแม่ของฉันไปเลย แล้วแม่ของฉันเนี่ยเขาก็ต่อว่าฉัน ลูกไปเล่นที่บ้านของเนยมาแล้วใช่ไหม รู้ปะว่าเขาเนี่ยจน เพื่อนรวยเนี่ยก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่คบล่ะ ไปคบกับคนจนแบบนั้นทำไมฮะ แล้วถ้ามีคนมาเห็นล่ะ ว่าคุณหนูไฮโซเนี่ยไปเล่นแบบคนธรรมดา เธอรู้ปะว่าอายเขาพอทีเธอแม่ข้อความปลอมแบบเนี้ยหนูไม่ได้อยากจะมีข้อความแบบนี้หนูมีข้อความที่มีความสุข